สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ เป็นตู้ลำโพง ซับเบสยี่ห้อ Peavey นะครับ รุ่น พี วี หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ เป็นตู้เบส นะครับ ตู้พรมนะครับ หุ้มพรมนะครับ ด้านบนก็เสียบเข้ากับขาตั้งนะครับ ใช้กับลำโพง สิบสอง สิบห้า นะครับ ตะแกรงก็เป็นตะแกรงเหล็กนะครับ Peavey แบรนด์ดังจากอเมริกานะครับ รุ่นนี้ก็ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ที่ แปด โอห์ม ดอก สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นดอกผ้านะครับ ดอกกระดาษนะครับ ไม่ใช่ผ้านะครับ กระดาษขอโทษทีครับ ด้านล่างก็มีท่อเบสนะครับ ท่อเบส ท่อระบายลมเบส reflect นะครับ ให้เสียง นุ่มๆนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างก็ เป็นประกับเหล็กนะครับสำหรับยกนะครับ ยกตู้ ทีนี้ก็มาดูด้านหลังสภาพดีครับตัวนี้ second hand แบรนด์อเมริกานะครับ สี่ร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ ช่องต่อลำโพงมีสองช่องนะครับ เอาอีกช่องก็สำหรับลิงก์นะครับ รุ่นนี้ก็ขายกันเป็นคู่นะครับ มาดูอีกคู่หนึ่ง คู่หนึ่งอยู่นี่นะครับ สภาพดี สภาพดีสวยครับ ใช้งานได้ ปกติ ทุกอย่างนะครับ ลงร้านอาหารเบสนิ่มๆ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลย หรือว่ารายละเอียดต่างๆ ลูกค้าสนใจก็เข้าไปดูที่ช่องของทางร้านนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงแนะนำกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ